น้อยคนนักที่จะรู้จักกฤษณ์ พรหมเชื้อ เพราะเขาปั่นจักรยานออกจากกรุงเทพมหานครมายังจังหวัดเชียงรายด้วยรถจักรยานคู่ใจ เขาปั่นจักรยานออกจากกรุงเทพเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ และมาถึงเชียงรายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร แบบว่าค่ำไหนนอนนั่น ซึ่งการปั่นจักรยานดังกล่าวมีความหมายอย่างมากเพราะเขามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและทำเพื่อสังคม นั่นคือโครงการ หนึ่ง กิโลเมตรแลก ยี่สิบ บาท เพื่อนำเงินทั้งหมดที่จะได้ไปซื้อรถจักรยานให้กับเด็กในถิ่นทุรกันดารพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ ซึ่งโครงการนี้เขาคิดขึ้นมาเอง โดยเขานำโครงการไปเสนอกับบริษัทเอกชน จนได้รับการส่งเสริมให้ดำเนินการ แถมซ้ำบริษัทเอกชนยังใจดีมอบเงินเพิ่มให้อีก หากมีการปั่นจักรยานถึงจังหวัดใด และมีนักปั่นจักรยานในจังหวัดนั้นๆ ออกมาปั่นจักรยานเป็นเพื่อนร่วมทาง ก็จะมีการคูณจำนวนรถจักรยานเข้าไปอีก
ก็คือมันเป็นการออกกำลังกายโดยปกตินี่แหละครับ แล้วก็พอดีเนี่ยแฟนก็ทักขึ้นมาบอกว่าเป็นคนจุดประกายเลยบอกว่าขี่แล้วลองให้เกิดประโยชน์ในสังคม ระหว่างทางที่เราขี่อยู่เนี่ยทุกวันเราก็นึกขึ้นมาว่างั้นเราจะทำยังไงงั้นเราก็ทำให้มันเกิดเงินได้ก็จะดีก็เลยนึกว่าถ้าเกิดเราขี่หนึ่งกิโลแล้วเราได้เงินยี่สิบบาท ก็ดีแล้วเราเอาเงินนี้ไปซื้อจักรยาน
ขณะที่ภาคเอกชนยอมรับว่าโครงการนี้ดีอย่างมาก ซึ่งน่าสนับสนุน เพราะเด็กๆที่ไม่มีจักรยานในพื้นที่ทุรกันดาร ก็จะได้รับจักรยานตามโครงการนี้
นำเอาจักรยานเนี่ยไปมอบให้กับเด็กๆใน ถิ่นทุรกันดารที่เขาไม่สามารถนะครับที่จะเดินทางสะดวกเนี่ยรถจักรยานจะเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ
และยิ่งประทับใจเมื่อมาถึงจังหวัดเชียงรายเป้าหมาย ทางสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงราย และวิทยุ ดี เอฟ เอ็ม ร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดเชียงราย ก็จัดนักปั่นจักรยานในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้น ในการไปซื้อรถจักรยานให้กับน้องๆ และจัดการปั่นจักรยานระยะทางในจังหวัดเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ กิโลเมตร การปั่นจักรยานมีผลดีต่อสุขภาพทั้งคนปั่นและก่อให้เกิดผลดีต่อสังคม เพราะโครงการ หนึ่ง กิโลเมตร